อ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดือโอ้น้องฟาเรียเป็น The Hulk
น้อง ขอดูโทรศัพท์หน่อยได้ปะ เอาไปเลย รู้สึกว่าจะมีโอส
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
พัสดุมาส่งเหรอ
ใช่ครับ นี่น้องฟาเรียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวผมเอาพัสดุไปส่งนะครับ นี่เคอรี่นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคอยู่ที่ไหนเอ่ย
โทรศัพท์ใหม่ค่ะ
โอเค
ร้านโทรศัพท์อ่าร้านเอสจีฟู
โทรศัพท์ใหม่
ร้านเอ็นจีซีโฟนค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาไปส่งเนาะ
โอเคค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
น้องรู้สึกว่าพี่สั่งของที่ว่าไอช็อปเข้าไปในเครื่องน้องใช่ไหม
ใช่
เออ เออนี่ ฮัลโหลค่ะ ใครคะ
ฮัลโหลครับอาคุณโซฟีนาหรือเปล่าครับ
ฮัลโหลค่ะ
ใช่ค่ะ
เออนี่เคอรี่นะ เดี๋ยวเคอรี่เอาของมาส่งนะ
ได้ได้ค่ะ
อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่ากับน้องฟาเรียครับ
ออกอะบ้านเดียวกันค่ะ
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเอาไปส่งทีเดียวพร้อมกันเลยเนาะ
ได้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะน้องพาเรียเราสั่งอะไรไปอ่ะ พี่ก็จำไม่ได้เนี่ยว่าเราสั่งอะไรไป
น้องก็จำไม่ได้
เออช่างมันเถอะ เพราะว่าเราสั่งไปนานมากแล้วไม่รู้สั่งอะไรไปเนาะใช่ไหม
ใช่ไปนอนกันกันเดี๋ยวว่ามันมาส่งคารี่มันมาส่ง
เออ
โอเคค่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมเคอรี่เอาของมาส่งครับ
ะ
ได้ค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ เข้ามาได้เลย
เอาเข้าไปเลยนะครับ โอเคอ๋ออันนี้ของน้องฟาเรียใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
อันนี้ของใครเอ่ยของพี่ต้น
ของพี่สปีนะคะ
นี่เก็บปลายทาง เก็บปลายทางใครจะเป็นคนจ่ายตังค์ครับ
เอ่มน้องค่ะ
ไหนโอนตังมาเลยมีรหัสบัญชีไหมครับผม
มีค่ะ
อันนี้เลขบัญชีครับมาถ่ายอ่ะสแกนเลยครับ
โอเคค่ะเอา เอาค่ะเสร็จแล้วค่ะไปกันนะคะ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
กี่บาทนะคะ
เอาสแกนเรียบร้อยแล้วนี่ครับผม
ค่ะก็ต้องกดเลขเงินด้วยค่ะ
มันขึ้นมาอยู่แล้วครับสแกนปั๊บมันก็ขึ้นจำนวนเงินให้เลยครับผม
ค่ะ
โอเคครับขึ้นมาแล้วเนาะ
แกเลยค่ะรีบา
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเจอกันใหม่นะครับผมเคอรี่นะครับบ๊ายบายครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
แกะเลยดีกว่า
ว้าวของกินมาถึงแล้ว
เอาค่ะพี่
อุ้ยนี่ไงของพี่
ว้า ว
สมุดและอ่าการผสมสีต่างๆ
เอา
หิวเนี่ย
เอา
เออ ไม่ล้างก่อนเหรอ กินเลยเหรอ
อ้าวยังไม่ได้ล้าง
ล้างก่อนสิ
โอ้ยของน้องฟาเรียมีไข่เยอะเลยโอ้ยน้องฟาเรียได้หน้ากากอะไรอะครับ
นี่ของพี่นะเขาแพ็คมาให้ในกล่องเล ย
ได้ได้ค่ะกินกบ
โอ้ยมีไอติมด้วยพี่ฟีน
ไม่ใช่ไอติมอยู่ในนู้น อันนี้คือ นี่พวกขนมหวาน
อ๋อมันไม่ใช่ไอติมอะครับ อ๋อขนมหวานเนาะ
หอมมาก
น้องฟาเรีย น้องฟาเรียใส่หน้ากากให้ดูหน่อยสิหน้ากากอ่ะน้องฟาเรียซื้อมา
แล้วก็มีไอศครีม
โอ้โหมีไอศครีม
มีหลายรสเลยนะคะ
โอ้โห
นี่มีรสสีอันใหญ่
โอ้พี่ฟินสั่งไอศครีมมาเยอะเลย
ว้าว นั่นหน้ากากอะไรน่ะ ไปดูดีกว่า
ไหนลองหยิบดูสิพี่ฟิน หน้ากากอะไรอ่ะ
ของพี่ที่พี่รีวิวทั้งหมดเลยทั้งหมดดีอุ้ย The Hulk ค่ะ ว้าว แต่ว่า The Hulk นี้พิเศษนะคะทุกคน
พิเศษยังไงครับพี่ฟิน
ดูนะคะ
เย้
เฮ้ย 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 น่ากลัวแล้วมีไฟด้วยอ่ะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ก็ไข่
โอ้โหหน้ากาก The Hulk อ่ะ
แล้วก็
โอ้โหนี่มันลองลองลองแปลงร่างเป็น The Hulk ดูสิ ลองแปลงร่างเป็น The Hulk ดูสิ
ได้ค่ะ
พี่ฟินกลัวอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ทำไมหน้ากาก The Hulk ตอนนั้น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย น้องฟาเรียเปลี่ยนไปแล้ว น้องฟาเรียกลายเป็นอะไรอ่ะ เอ้ยเดือโอ้ น้องฟาเรียเป็น The Hulk แปลงร่างเป็นมนุษย์ตัวเขียวไปแล้วน้องฟาเรีย เอ้ยมาป๊าป๊าแล้ว น้องฟาเรียทำอะไรอะครับผม
ทำอาหารค่ะ
ทำอาหารอ๋อนี่สั่งที่สั่งมาเมื่อกี้น้องฟาเรียก็มาทำอาหารได้เลยเหรอครับ โอ้โห
ทำอาหารได้ โอเค จะกินอาหารไหม
กินครับ
โอเค ไปรอตรงนู้นเลยค่ะ ลูกค้าไปรอตรงนู้นเลยค่ะ
ได้ครับ น้องฟาเรียทำอาหารนะครับ พี่ฟินทำอะไรอะครับพี่ฟิน
กินค่ะ
โอ้โหพี่ฟินก็กำลังทำของกินเหมือนกันเนาะโอ้ยหิวจังเลยอ่ะเมื่อไหร่
มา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 
เมื่อไหร่แม่ค้าจะทำขนมให้กินเสร็จเนี่ย พี่ฟีนป๊าป๊าสั่งขนมไปได้หรือยังครับ
ไอติมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ น้องฟาเรียล่ะป๊าป๊าสั่งไปอ่ะ
เติมน้ำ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 
ป๊าป๊าขอกาแฟด้วยนะของน้องฟาเรียน่ะ
เติมกาแฟให้แล้ว
โอเค วันนี้ป๊าป๊าก็จะได้กินนะครับ น้องฟาเรียกับพี่ฟีนก็สั่งของมาเนาะเดี๋ยวป๊าป๊าก็จะมากินดู โอ้โห
ป๊าป๊าเดี๋ยวไปเอาโต๊ะมาให้
โอ้โหไม่เป็นไรตั้งบนนี้ก็ได้ค่ะไม่ต้องกินบนโต๊ะป๊าป๊ามองไม่ค่อยเห็นน่ะโอ้โหของกินน่ากินจังเลย
มันไม่สะอาด
กินไหม
นี่หนูไปเอาโต๊ะมาให้
นี่น้องฟาเรียก็เอาของมาส่งแล้ว น้องฟาเรียก็เอาของมาส่งแล้วเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อะไรนะอ๋อ อันเนี้ยเป็นพริก เป็นพริก
อ๋อเป็นพริกนะครับ โอ้โห
นี่ไอติม
โอ้โหไอติมโอ้โหนี่ป้าป้าก็ต้องกินของพวกนี้เนาะเนี่ย น้องฟาเรียกับพี่ฟีนอ่ะทำให้ป้าป้ากินเยอะจังเลย เดี๋ยวเนาะถ้างั้นเนาะเราก็ต้องลากันไปด้วยป้าป้าขอกินขนมก่อนเนาะแล้วก็ลากันไปแค่นี้เนาะอย่าลืมนะครับ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
แล้วก็กินจ้ะ
แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่เนาะ
แฟมิลี่นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บายบายครับ
ย
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของน้องๆ หนูๆ และก็คุณพ่อนะ